บ่มีหยัง กินข้าวคุยกับระบบ คุยให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะจ้า ขอบคุณมากค่ะ รอนานหลายเฮาก็บ่มีเวลา มื้อนี้ว่าสิไปแต่เช้า มีข้าวมีหวาน มีขนมตาล มีขนมตาลอันนึง มีขนมใส่ไส้เนาะ กินยังบ่หมด มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้จ้ะ มากินข้าว กินข้าวกันเด้อ <laughs> แบบสบายๆเด้อจ้ะ แบบสบายๆ กระเพาะเดียวกระเพาะข้าวกระเพาะหวานกระเพาะเดียวกันกินไปพร้อมกันโลด หวานจ้ะ หวานหวาน ไข่เยี่ยวม้า <laughs> กินกล้วยกันเด้อ กินกล้วยก่อนข้าว กินได้ทั้งเปลือก กล้วยจ้ะกล้วย กล้วยจ้ะกล้วย กล้วย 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 กล้วยฤดูแล้ง แต่ว่าหวานพี่น้อง หวานดีมาก ถ้าบ่ใส่กับมัว พี่น้อง มัวหน้ามัวตา ต้องใส่แว่น มีข้าวมีหวาน มีขนมตาล มีขนมตาลอันนึง มีขนมใส่ไส้เนาะ กินยังบ่หมด มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้จ้ะ กินแซ่บ กินจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง คนกินบ่แซ่บสรรหา ฉกฉวยเอาเด้อันใดก็ได้เนาะ ฉกฉวยเอา ฉกฉวยหมายถึงรีบเร่ง รีบเร่งเฮ็ดเอา ถ้าบ่ใส่ก็มัว พี่น้อง มัวหน้ามัวตา ต้องใส่แว่น บ่มีหยัง กินข้าวคุยกับระบบ คุยให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะจ้า ขอบคุณมากค่ะ กินข้าวแล้วก็สิออกไปธุระ มีข้าวมีหวาน มีขนมตาล มีขนมตาลอันนึง มีขนมใส่ไส้เนาะ กินยังบ่หมด มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้จ้ะ แนวอันใดมาให้ก็กินบ่ลงเนาะ ยามเฮามีสุขภาพดีเฮากินแซ่บ เฮาฟ้าวกินเนาะ คนก็หลายหลาย ไปสองมื้อแล้วคนหลายบ่ทัน หวานจ้ะ หวานหวาน เวลา มื้อนี้ว่าสิไปแต่เช้า ฉกฉวยเอาเด้ อันใดก็ได้เนาะ ฉกฉวยเอา ฉกฉวยหมายถึงรีบเร่ง รีบเร่งเฮ็ดเอา หวานจ้ะ หวานหวาน มีข้าวมีหวาน มีขนมตาล มีขนมตาลอันนึง มีขนมใส่ไส้เนาะ กินยังบ่หมด มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้จ้ะ กินกล้วยกันเด้อ กินกล้วยก่อนข้าว กินได้ทั้งเปลือก แข่งกับเวลา ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน อาหารสมอง ไข่เยี่ยวม้า กล้วยจ้ะกล้วย กล้วยจ้ะกล้วย กล้วย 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 กล้วยฤดูแล้ง แต่ว่าหวานพี่น้อง หวานดี มา ไข่เยี่ยวม้า <laughs> กล้วยจ้ะกล้วย กล้วยจ้ะกล้วย กล้วย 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 กล้วยฤดูแล้ง แต่ว่าหวานพี่น้อง หวานดี ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวครัวไว้บ่ได้ดอก งานบ้านก็คือกัน งานครีเอเตอร์ก็คือกัน เฮ็ดแข่งกันสู้กันซุมื้อ หวานจ้ะ หวานหวาน กระเพาะเดียว กระเพาะข้าว กระเพาะหวาน กระเพาะเดียวกัน กินไปพร้อมกันโลด รอนานหลายเฮาก็ บ่มี รอนานหลายเฮาก็ บ่มี คนก็หลายหลายไปสองมื้อแล้วคนหลายบ่ทัน บ่มีหยังกินข้าวคุยกันระบบ คุยให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะจ้า ขอบคุณมากค่ะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวครัวไว้บ่ได้ดอก งานบ้านก็คือกัน งานครีเอเตอร์ก็คือกัน เฮ็ดแข่งกันสู้กันซุมื้อ เวลา มื้อนี้ว่าสิไปแต่เช้า เวลา มื้อนี้ว่าสิไปแต่เช้า แข่งกับเวลา เฮาบ่แนว อันใดมาให้ก็กินบ่ลงเนาะ ยามเฮามีสุขภาพดีเฮากินแซ่บ เฮาฟ้าวกินเนาะ บ่มีหยังกินข้าวคุยกันระบบ คุยให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ่มีหยังกินข้าวคุยกันระบบ คุยให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะจ้า ขอบคุณมากค่ะ เฮาบ่ รอนานหลายเฮาก็ บ่มี แข่งกับเวลา มากินข้าวกินข้าวกันเด้อ <laughs> แบบสบายๆเด้อจ้ะแบบสบายๆ ถ้าบ่ใส่ก็มัวพี่น้องมัวหน้ามัวตาต้องใส่แว่น มากินข้าวกินข้าวกันเด้อ <laughs> แบบสบายสบายเด้อจ้ะแบบสบายสบาย ฉกฉวยเอาเดี๋ยวอันใดก็ได้เนาะฉกฉวยเอา ฉกฉวยหมายถึงรีบเร่ง รีบเร่งเฮ็ดเอา แกงหน่อไม้อันเก่าอันเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือความแซ่บ กินข้าวเช้า เติมพลัง ข้าวกินข้าวกิน ฉกฉวยเอาเดี๋ยวอันใดก็